สวัสดียามแลงพี่น้องเด้อมาเด้อ มาเข้าครัวกับผมนะครับมื้อนี้เมนูง่ายๆนะครับเด้อ วันนี้เมนูหลังหวยออกนะครับ จะเป็น ยำปลากระป๋องครับ เมนูหลังหวยออกครับผม ยำปลากระป๋องวัตถุดิบเราก็ไม่มีอะไรมากมายครับพริกสด หอม แล้วก็ มะนาว หั่นหอมหั่นมะนาวใส่แล้วก็ บีบมะนาวใส่แล้วก็ รับประทานได้เลยครับ เมนูหลังหวยออกครับ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอครับท่าน
มันฟังในตับแจ่วค่ะ
เอาแม่ตาม แม่ครัวก็มาช่วยครับวันนี้ แม่ครัวมาช่วยแม่ครัวน่ารักน่ารัก อะไรก็ไม่รู้น่ารักมากเลย ส่วนแม่ครัวสิตำแก้วบองด้วยครับ แม่ได้ครัวบักอันนั้นครัวบักค้ามา
บ่ใส่
บ่ใส่อุ้ยใส่มันละหอมใส่เลยเนาะ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองกระจาย สายทานแม่มูลไหลหลังทางสวรรค์ ลอยร่องเรือ สุขเหลือสัญญาหักมันบ่นึกว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล บ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ต่างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาว พี่คงลืมสาวสกลแล้วนะ <laughs> ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่แหละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ล้างไกลพี่คงจำได้ ฝั่งมูลหน้าหนาว ลอยล่องเรือ เรือสัญญาฮักมั่น บ่คิดว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล แค่นี้ก็ได้แล้วครับผม เพราะว่ามันมีความแซ่บอยู่ในตัว เมนูหลังหวยออกครับ <laughs> ถ้ากินให้มันมีความอร่อยมันก็อร่อยครับ น้ำพริกถ้วยเก่าถ้ารู้จักกินมันก็อร่อย ตุ้ยหน้าตุ้ยหลัง <laughs> ทิ่มหน้าทิ่มหลัง จำให้หนอนวินไปเลย จิ้มให้หนอนหลบไม่ทันไปเลย แม่นบ่พี่นาง ผักก็มีนะครับพี่น้องผัก พอแค่นี้ก่อนนะครับ